สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลโอลิฟนะคะ วันนี้โอลิฟอยู่ที่ Toyota โชคดียูสคาสาขาอุบลนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ มีรุ่นไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ เข้าล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะคะว่ายังไง ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง พี่ๆดูเลยนะคะว่า เบาะยังกริบกริบกลิ่นใหม่ๆ ยังอยู่เลยนะคะ คันนี้ได้ไปสภาพเทียบป้ายแดงเลยนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ คันนี้เกียร์ถอยอยู่ข้างๆกับเกียร์หนึ่งนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่หารถยนต์ไว้ใช้งานสายแต่งสายหมอบนะคะ คันนี้น่ารับไว้พิจารณานะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามโอลิฟได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวยๆ เดิมๆนะคะ จัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยแล้ว สวยพร้อมใช้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับพี่ๆท่านไหนที่หารถยนต์ไว้ใช้งาน อยากได้รถยนต์พร้อมกับเงินทำทุนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับโอลิฟได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TOYOTA REVO หรือ Isuzu D-Max เข้าเงื่อนไขทั้งสองคันเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อโอลิฟได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็แอดไลน์ได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้โอลิฟก็ขออนุญาตลาพี่ๆไปกับ TOYOTA REVO และ Isuzu D-Max สองคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ